สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่สุขคนนะคะเนาะมาพบมาพอกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอันมื้อนี้เนาะค่ะ <laughs> มื้อนี้มาพบมาพอกันกับอันกับตอนบ่ายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อันมีอีหยัง อุ้ยตาย <laughs> โอ้ยขอโทษค่ะ มื้อนี้อันมีหยังสิมา สิมา สิพาอันนั้นเพื่อนๆพี่น้องสุขุสุขคนมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็ยังว่าหมู่บ้านนี่อันไปอันนั้น ปั่นจักรยานแม่นบ่ค่ะ อันเข้าไปในในปราสาทน่ะเนาะค่ะเนาะในเมืองสุสาทเนาะค่ะเนาะ อันไปเก็บปนีมาค่ะผักเสียนฝรั่ง ผักเสียนฝรั่งเนาะค่ะเนาะนี่อืม เก็บมาได้กำนึงเนาะค่ะเนาะ อันสิเอามาล้างทำความสะอาดแล้วอันก็สิมาอัน อันอีหยังก็เขาเอิ้น มาเฮ็ดส้มส้มผักเสียนฝรั่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดส้มผักเสียนฝรั่งค่ะเทื่อแรกเนาะค่ะของอันเนาะ อันกับบ่ฮู้เนาะว่ามันแม่นใบผักเสียนฝรั่งบ่แต่ว่าอันเห็นอันเห็นหมู่เขาเฮ็ดในวิดีโอเนาะค่ะเนาะอันก็เลยอันคิดว่ามันน่าจะเป็น ส้มผักเสียนฝรั่งเนาะค่ะผักเสียนฝรั่งเนาะอันก็เลยว่า อันเก็บมากำนึงเนาะค่ะอันว่าอันสิมาลองอันนั้น สิมาลองอันนั้น ลองเบิ่งว่ามันอันนั้น เห็นหมู่หมู่เขาเฮ็ดเนาะค่ะมันก็มันก็คล้ายๆแบบนี้แหละเนาะค่ะใบผักเสี้ยนนี่แหละอันว่า พ่อใหญ่นี่ก็ได้เฮ้ยดาริงเธอไปเก็บให้อันเธอบ่ย้านหมาอันหมาเหี่ยวใส่บ่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ หือ อันเบิ่งอันสิให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่แนมเห็นบ่ค่ะ อันก็ล้างไปหลายน้ำเติบแล้วเนาะค่ะบางนึงหันเนาะ อันล้างไปหลายน้ำเติบแล้ว เดี๋ยวอันก็สิ ล้างเบิ่งแหน่งามงามเลยเนาะค่ะอวบก็อวบเนาะเบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันสิพามาสั่นอันนั้นคันพับผักอ่าส้มผักเสียนฝรั่งเทื่อแรกเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขนาดอันนั้นส้มผักบัวบ้านเฮาก็ยังบ่เคยคั้นเนาะค่ะมาอยู่เมืองนอกก็ ต้องได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้มาลองคั้นส้มผักเสียนฝรั่งเนาะค่ะเนาะล้างออกหลายน้ำแล้วแหละเนาะค่ะเนาะ เอา เทื่อนี้อันสิมา เอาเกลือใส่เนาะบัดนี้เขาบอกว่าให้เอาเกลือใส่ เกลือใส่แล้วก็ หั่นมัน เกลือโรยใส่เนาะค่ะ ใส่น้ำบ่ยังไง อันอันเว้าอีหลีซะอันบ่เคยเฮ็ดดอกเนาะค่ะเนาะเกลือใส่อีกก่อน หือ อันบ่เคยเฮ็ดดอกเนาะค่ะนี่เพิ่งเพิ่งเฮ็ดเทื่อแรกเนาะค่ะเนาะ เอา เมื่อเอาเสือขึ้นก่อนน้อยๆ <laughs> มาค่ะมา กำหนึ่งเอาซ้ำนี่ก็พอเนาะค่ะเพราะว่าเทื่อแรกเนาะอันเห็นหลายหลายแต่ว่าอันเก็บมาน้อยๆเนาะค่ะเพราะว่าอันบ่เคยกินน้ำเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็มาลองลองเบิ่งเทื่อแรก คันลองเฮ็ดคันมันแซ่บคัน ไปเห็นใหม่ก็สิได้เก็บมาอีกเนาะค่ะ เอามายองยองกันเนาะค่ะเนาะบัดนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ มาเด้อค่ะมาขันส้มผักเสี้ยนฝรั่งเนาะค่ะล้างออกแล้วก็สิมา ยองยองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตนาส้มผักกาดส้มผักบัวก็ยังบ่เคยขันเนาะค่ะยังยังบ่เคยเฮ็ดว่าวอีหลีซะ นี่แหละเพิ่งเคยเฮ็ดนี่แหละเทื่อแรก <laughs> มื้อนี้ขันลงหลายเลย ก็มันอันนั้นหมดแล้วเนาะขันแล้วก็ อวบอวบเด้เนาะค่ะอวบคักอวบแน่อันว่าอันสิเก็บเอาหลายๆอยู่พอดีอันเห็นคนมาอันก็เลยเซาเก็บเนาะค่ะ มันมันอยู่ในปราสาทเนาะค่ะปราสาทอันนั้นปราสาทเมืองสุนศาสตร์เนาะเขาไปย่างเล่นในปราสาทมื้อนั้น หมู่บ้านนี่แหละไปปั่นจักรยานเขาไปย่างเล่นในปราสาท เมืองสุนศาสตร์เนาะค่ะเนาะ เห็นก็เลยว่า <laughs> ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่นี่นี่นี่ข้อยเห็นส้มผักอันเห็นผักเสี้ยนฝรั่งแหม เธอว่าข้อยเจ้าว่าข้อยสิเก็บได้บ่บอกกับพ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่นี่ก็เก็บเอาติล่ะคันเธอบ่ย้านหมาเหี่ยวใส่ <laughs> พ่อใหญ่นี่ก็ว่า หมาสิเหี่ยวใส่เอาไปล้างเอาก็ได้ดอก อุ้ยหอมดีค่ะพ่อใหญ่ไอ้พี่น้องเอ้ย หอมดีเนาะค่ะเนาะ หอมหอมหอม มาค่ะมาขันส้มผักเสี้ยนฝรั่ง มาขันผักเสี้ยนฝรั่งนำกันเนาะค่ะเนาะ เทื่อแรกเทื่อแรก ลองเฮ็ดมึงมันสิเป็นบ่ ขนาด <laughs> ขนาดผักบัวอันนั้นอิหยังกับผักบัวกับผักอันนั้น ผักกาดก็ยังบ่เคยเฮ็ดส้มผักกินพอเทื่อเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนอันเห็นตอนอันเป็นเด็กน้อยเนาะอันเห็นแม่แล้วเฮ็ดให้กินเนาะส้มผักบัว แซ่บแซ่บเนาะค่ะ อืม แม่เบิ่งก็สิ ส่งไข่แน่ไข่แน่ แน่คันลงแล้วได้น้อยๆเองพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะนะเป็นเป็นเป็นเทื่อแรกเนาะค่ะอันสิลองกินเบิ่ง อันบ่เคยกินบ่เทื่อเนาะค่ะเนาะ นี่น้ำมัน บ่เคยกินบ่เทื่อเนาะค่ะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง เอาไว้ได้กินก็ตำบักหุ่งเนาะค่ะเป็นตาแซ่บเนาะ ได้น้อยๆเองตัวละเนาะ พอคั่นลงแล้วได้น้อยๆหน่อย เด้ออันสิเทน้ำถิ่มเด้อบัดนี้ นี่ เทน้ำถิ่มเปิดน้ำล้างออกก่อนเนาะค่ะบัดนี้ หาแนวใส่กันเนาะค่ะ โอ้ยอันสิใส่อันนั้นล่ะเนาะ อันนั้นน้อยๆนี่มันบ่หลาย นี่สิใส่อันนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ น่ะ ได้น้อยๆตัวล่ะเนาะค่ะ ใส่นี่ใส่กระปุกนี่เนาะค่ะ เครือแรกเนาะค่ะเนาะมาคั้นส้มผักเสี้ยน คั้นส้ม ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะค่ะ เอออยู่เมืองนอกอยู่เมืองนอกนี่ก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะ ฮะมีส้มผักเสี้ยนมีเห็ดมีหยังเก็บเนาะค่ะเนาะ เอาในนี้ก่อนเสียดาย มีผักเสี้ยนมีใบกระเทียมป่ามีเห็ดมีหยังเก็บเนาะค่ะเนาะ อีกอย่างคนแถวเมืองนอกเขาบ่ค่อยกินเนาะค่ะมีแต่ แต่อาจจะกินเป็นบางคนเนาะค่ะเนาะ มีแต่คนเอเชียเฮาล่ะเนาะค่ะกินเนาะค่ะอันว่า อันบ่เคยเห็นฝรั่งเขาเก็บมาเฮ็ดกินเนาะค่ะแต่อาจจะจะมีบ้างเนาะค่ะเนาะ เอานี่พี่น้อง ได้ซ้ำนี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะบัดนี้เนาะ มาค่ะขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ อันก็ต้มน้ำแล้วก็เอาข้าวใส่แต่ว่าก็เห็นเป็นสีดำๆก็คือว่า อันนี้เนาะค่ะ เพราะว่า <laughs> บ้านอันกินแต่ข้าวอันนั้นเนาะค่ะข้าวเชอรี่ข้าวสีดำๆอะเนาะค่ะ ข้าวดำเนาะค่ะอันก็เลยอันนั้นต้องใส่ข้าวดำต้มเนาะค่ะเนาะ ต้มน้ำเอาข้าวใส่ให้ข้าวมันสุกก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่าเดี๋ยวจักหน่อยอันก็สิใส่ชูรสน้อยๆแล้วก็เกลือน้อยๆเนาะค่ะข้าวสุกแล้วอันก็สิปิดแล้วก็สิเอามาใส่ส้มผักเสี้ยนต่อเนาะค่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเนาะค่ะแบบนี้เนาะ อันนี้คือชูรสเนาะค่ะเนาะใส่นิดนึงให้มีรสชาติเนาะค่ะ ชูรสกับเกลือ จะได้ขายข้าวสุกเนาะค่ะ มาค่ะขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะก็คือที่อันต้มน้ำขาวแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้อันก็สิมาใส่เกลือในอันนั้นผักเสียนที่อันนั้นปั่นน้ำออกน้อยๆเนาะค่ะ น้อยใส่ข้างบนน้อยๆ แล้วก็อันก็สิเอาข้าว ข้าวใส่เนาะค่ะข้าวที่ต้ม แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่สูตรของอันสิเป็นอันนั้นเนาะค่ะ <laughs> ข้าวดำเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่มีไผเฮ็ดคืออันดอกเนาะค่ะเพราะว่า อยู่นี่อันสิกินข้าวดำเนาะค่ะอันบ่มีข้าวขาว ตอนแม่ใหม่ๆอันกินข้าวขาวอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้อันบ่ได้กินละเพราะว่าแฟนเพิ่นก็กินข้าวดำนำอันก็เลยก็ต้องกินข้าวดำแต่กันไปบ้านเฮาก็กินข้าวขาวอยู่เนาะค่ะข้าวมะลิหอมบ้านเฮาแซ่บ เนาะจากฟาร์มเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ เอาข้าวโรยหน้าเนาะค่ะ แล้วก็อันสิใส่น้ำที่อันแยกออกเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะ โอ้ยน้ำเข้าไป เรียบร้อย ใส่ข้าวอีกก่อน ข้าวหลายเนาะค่ะ ใส่ให้หมดเลย ส้มผักเสี้ยนสูตรอันเป็นส้มส้มผักเสี้ยนนั่นๆข้าวดำเนาะค่ะ <laughs> นาน เห็นบ่ เรียบร้อยเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ขออนุญาตใส่เกลืออีกแน่น้อยๆ นี่ บัดนี้ อันก็สิปิดฝาไว้สามมื้อเนาะค่ะ สามมื้อ สองสามมื้อเนาะค่ะเนาะ ว่าสามมื้อก็สิลองเปิดเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวสามมื้อค่อยมาพ้อกันอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะ นี่อุ้ยเดี๋ยวอันให้เบิ่งหน้าตาก็น้อยๆใกล้ๆแล้วเนาะค่ะ <laughs> ส้มผักเสี้ยนฝรั่งเนาะค่ะสูตรอันเองเนาะค่ะเนาะ แต่อันใส่ข้าวดำเฮ็ดเนาะค่ะแต่แต่จริงเขาก็ใส่ข้าวเหนียวแหละแต่ว่าอันบ่มีข้าวเหนียวเนาะค่ะอันก็เลยใส่ข้าว ข้าวกำอันนี่แหละข้าวดำข้าวเชอรี่ อ้าวเสร็จเรียบร้อย เฮ้ ปิดไว้สามมื้อเนาะค่ะค่อยพ้อกันเนาะค่ะเนาะอืมเดี๋ยวสามมื้ออันสิมารีวิวอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะ สามมื้อเจอกัน เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับการรับชมวิดีโอเนาะค่ะเนาะการเฮ็ดส้มผักเสี้ยนเทื่อแรกส้มผักเสี้ยนฝรั่งเทื่อแรกเนาะค่ะพ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะ เรียบร้อยไปแล้ว